ก็คิดว่ามัน จำนวนพ่อเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนไปนี้ โอเคนะเจ็ดพฤศจิกายน
สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มื้อนี้ผมนครตะล่อนทั่วนะครับพร้อมกับยายติ๊กนะครับนี่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
มาอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เป็น เห็นว่าน้ำหลายนะครับ
อยู่หน้าเขื่อนเนาะ หน้าเขื่อน
มาทายพี่น้องในเบิ่งนะครับ ว่าน้ำ ปริมาณของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ วันที่เจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยครับน้ำยังหลายบ่อนะครับ นี่คือเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เขื่อนอุบลรัตน์ นะครับ นะครับคำคำ พี่น้องก็มาออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายหลายนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องย่างเบิง สันเขื่อนจักหน่อยนะครับ นะครับ เอ่อเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ สร้างเมื่อ วันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ เปิดใช้เมื่อวันที่สิบสี่มีนาคม สองพันห้าร้อยเก้านะครับ เป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งที่สองของประเทศไทยนะครับ สร้างขึ้นถัดจาก เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนะครับ เป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้า พลังน้ำแห่งแรกนะครับ ของภาคอีสานนะครับ ตั้งอยู่ อำเภออุบลรัตน์ นะครับ จังหวัดขอนแก่น อำเภอโนนสัง อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ จังหวัด หนองบัวลำพูนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ สร้างกั้น แม่น้ำพองนะครับ แม่น้ำพองนี่ซึ่งเป็นสาขาย่อยของแม่น้ำชี
อืม
นะครับ บริเวณสันเขื่อนที่ผมย่างนี่ครับนี่
น้ำล้น
นะครับ บริเวณที่ผมย่างนี่เป็นสันเขื่อน
น้ำล้น
อ่าเรียกว่า เป็นสันเขื่อนแบบหินถมแกนดินเหนียว นี่ครับ หินที่อยู่ด้านนอก นะครับ ใจกลางก็สิเป็นดินเหนียว นะครับ สันเขื่อนนี่ยาวแปดร้อยแปดสิบห้าเมตรครับ นะครับ ความกว้างของสันเขื่อนก็ หกเมตรนะครับหกเมตร ความกว้างของสันเขื่อน นะครับ นี่ครับพี่น้องเห็นเขื่อนอุบลรัตน์ในไงนี่
น้ำไหลน้ำไหลค่ะ
นะครับ สามารถจุน้ำได้ สองพัน สองร้อยหกสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ นะครับ ผลิต ไฟฟ้าได้ ห้าสิบห้า ล้านกิโลวัตต์ ต่อชั่วโมงนะครับ นะครับสร้างระหว่างภูเก้า นะครับนี่คือภูเก้ากับภูพานคำ นะครับ บริเวณนี้เรียกว่าพองหนีบ หรือบางคนก็เอิ่นว่าเขื่อนพองหนีบนะครับ เขื่อนพองหนีบ นะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาเบื้องน้ำปริมาณที่สูง นะครับเมื่อนี้วันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับว่าระดับน้ำสูงส่ำใด
เขาก็ปล่อยอยู่
อืม นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบื้องน้ำนะครับปริมาณน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ นะครับถือว่าสูง
อืม
นะครับสูงเกินเกิน เกินเก็บเก็บกักนะครับ นะครับ
แล้วก็ปล่อยปล่อยประตูระบายน้ำลงอยู่
เดี๋ยวนี้กำลังระบายน้ำลงแม่น้ำพองนะครับ
อ่าลงประตู
ระบายน้ำลงแม่น้ำพอง
ต้องสปริงเว่ของของขันน่ะ
แล้วก็
มันก็ตามประตู
แม่น้ำพองก็ไหลไปตกแม่น้ำชี
จ้า
จึงทำให้แม่น้ำชี เดี๋ยวนี้ปริมาณน้ำหลายนะครับ พี่น้องที่อยู่ ใต้ อยู่พี่น้องที่อยู่ แถวริมแม่น้ำชีนะครับก็ได้รับผลกระทบ นะครับเช่นจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดขอนแก่นนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ นะครับยโสธรอุบลนี่นะครับ ได้รับผลกระทบอันนี้คือปริมาณน้ำนะครับเดี๋ยวผมซูมไปเบิ่ง นะครับ ใช่ละ <laughs> โอ้นี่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 ครับนี่ ปริมาณน้ำนะครับนี่ของเขื่อนอุบลรัตน์ เดี๋ยวนี้อยู่ โอ้มองบ่เห็นมาไหนครับ นี่ครับเอาพี่น้องเบิ่งออกครับนี่ถือว่า ปริมาณน้ำหลายนะครับ นะครับก็สิมีปองระบายน้ำอยู่นี่อยู่สี่ปอง นะครับสี่ปอง คุณครับปริมาณของน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ ถือว่ามีปริมาณน้ำที่สูงหลายนะครับ กำลังระบายอยู่ครับเดี๋ยวนี้กำลังระบายเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งทางด้าน ที่ระบายน้ำนะครับ ระบายน้ำลงทั้งพี่ครับ
ระบายแรงมากเลยปล่อยน้ำแรงระดับแรงเลยเห็นไหมเนี่ย โอ้แม่ อุตปาแล้ว
นี่คือ ระบายน้ำออกนะครับนี่เป็น เป็นลำน้ำพองนี่ยาย นี่ลงลำน้ำพองนะครับ นะครับลงไปที่เขื่อนหนองหวาย นะครับที่อำเภอน้ำพองก็ถือว่าน้ำไหลนะครับนี่ นะครับ อันนี้เดี๋ยวไปเบิ่งฟองอันนั้นยายฟองที่ไหลแห้งๆอืม
โอ้นกนกขี่สา นกก็ตกปลากิน
นะครับนี่คือสันเขื่อนนะครับเนี่ยสันเขื่อน นะครับสันเขื่อนบริเวณนี้เป็นบริเวณปล่อยน้ำนะครับ
โอ้แห้งแห้งแห้ง
มีอยู่สี่ปองนะครับ โอ้ถือว่า
สี่ช่อง
แห้งครับเดี๋ยวซูมเบิ่งนกเอาย่ายตีกว่านก
แรงมากเลยค่ะนกขาวกำลังกินน้ำ
ย่ายตีกว่านกขาว
มันกำลังกินน้ำ
อ่า
ดูเป็นแถวนะคะ
นกขาวขาวนะครับสีมาหากินปลามองบริเวณน้ำลุ่ง เอาเนี่ยเอาเนี่ยโอ้ยหลายนกเจ้านะครับนี่บ้านผมเอิ้นนกเจ้า
อืมเจอ
นกเจ้านะครับนกเจ้า สีมากินปลามาห้อยกินปลาครับหลายเลย โอ้นี่คือ เขื่อนอุบลรัตน์ครับกำลังระบายน้ำลง
จ้า
แม่น้ำพองนะครับนี่คือลำน้ำพอง โอ้แหละครับไหลลงไปแม่น้ำชีนะครับ อ๋อนี่ครับนี่ นี่ครับคือการระบายน้ำนะครับ ไอ้ โอ้ไหลแห้งนะครับไหลแห้งมากเลยเสียงดังมากเลย นี่นะครับคือปริมาณน้ำ ที่ระบายจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับลง แม่น้ำพองนะครับโอ้นะครับนกหากินเต็มอยู่ครับ น้ำกระเด็นขึ้นมาหอดผมเลยครับขนาดสูงสูง นะครับ นี่ถือว่าระบายน้ำ วันละหลายล้านลูกบาศก์ครับนี่ เอ่อสิมีอยู่สี่ปองนะครับสี่ปอง แต่ว่าปองนี่สิระบายนี่แห้งกว่าหมู่ นะครับ เอา
โอ้แรงมาก อันนี้ก็แรง
โอ้แรง
สงข้อนี้แรง
โอ้ปองนี่ก็แห้งครับนี่ อ่าครับนี่ นี่คือการระบายน้ำออกจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
โอ้คุณ
เมื่อนี้วันที่เจ็ด
ขอให้น้ำมาเลย
พฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ผมนครตะลอนทั่วนะครับมา อัปเดตเขื่อนอุบลรัตน์ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนี่
โอ้น้ำน้ำ
โอ้ นี่คือลงแม่น้ำพองนะครับ น้ำพองเลย
โอ้เครื่องปล่อยระบาย
นี่ครับ นี่คือน้ำพอง นะครับเขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำลงน้ำพองก็ไหลไปตกแม่น้ำชีนะครับ เป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำชีเดี๋ยวไทยปริมาณน้ำนะครับให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับอันนั้นคือบ้านรับรองนะครับบ้านพัก
อืม
นี่น้ำ
เกือบถึงที่พักของเจ้าหน้าที่
โอ้ถือว่าสูงนะครับสูงมากเลย
จ้ะ
ปริมาณน้ำที่สูง เอานี่ครับไทยพี่น้องได้เบิ่งนะครับมื้อนี้วันที่เจ็ดพฤศจิกายน นะครับสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ครับ นี่ครับ นั่นเป็นหม่องสะพานนะครับ ไอ้แพตัวเรือแพนี่ธรรมดาเลยสิอยู่ดินนะครับ แต่ว่าน้ำไหลก็ลอยเลยนะครับ นั่นคือบ้านรับรองนะครับ ถือว่าหลายปล่อยน้ำลงเพื่อผลิตไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวนะครับ นั่นเป็นโรงไฟฟ้านะครับ เป็นโรงผลิตไฟฟ้า เขื่อนอุบลรัตน์เป็นเขื่อนอเนกประสงค์นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อผลิตไฟฟ้านะครับ แล้วก็การเกษตรนะครับ ถือว่าเป็นเขื่อนอเนกประสงค์
อืม
นะครับ อยากลงไปไทยใกล้น้ำแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่อยลงครับ
ห้ามลงห้ามเข้า
เออเพิ่นบอกว่าอันตรายห้ามเข้านะครับ
เขตอันตรายค่ะท่าน
สันเขื่อนที่เห็นนี่กว้างหกเมตรนะครับยาวแปดร้อยแปดสิบห้าเมตรนะครับนะครับนี่ครับด้านนี้แหละครับไปทางพุ่นแปดร้อยห้าสิบแปดร้อยแปดสิบห้าเมตรครับ สร้างพศสองพันห้าร้อยเจ็ดเปิดใส่พศสองพันห้าร้อยเก้านะครับ เอาเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ นี่แหละครับน้ำแต่ว่าเดี๋ยวนี้แสงแดดหลายครับก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ้งนะครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี่ถือว่าหลายนะครับ นี่นี่ครับ ขึ้นสูงนะครับขึ้นนะครับ ถือว่าเกินปริมาณความจุนะครับ ต้องระบายออกนะครับอ่าซึ่งมีความจุได้สูงถึง สองพันสองร้อยหกสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเขื่อนอุบลรัตน์เอาว่าที่ท้ายไปทางอำเภอโนนสังให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าแสงแดดนะครับนี่ครับคือปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับเมื่อนี้วันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมนครตะลอนทัวร์นะครับมาอัปเดตสดๆร้อนๆเลยครับ น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อยู่นานะครับนะครับ อยู่บริเวณนานี่ครับนะครับมีระดับน้ำถือว่าสูงนะครับนะครับนี่คือความสูงนะครับเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนี่สามารถบรรจุน้ำได้ สองพันสองร้อยหกสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ นี่ก็ถือว่าปริมาณน้ำที่สูงมากนะครับ เกินเกินความจุนะครับ เพราะฉะนั้นเขื่อนอุบลรัตน์ก็ต้องระบายน้ำออกนะครับ ระบายน้ำลงแม่น้ำพองนะครับ แม่น้ำพองก็ไหลไปตกแม่น้ำชีนะครับ ก็ทำให้แม่น้ำชียังมีระดับสูงอยู่นะครับ นี่คือปริมาณน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ วันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ นี่ครับหน้าเขื่อน นะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับระดับน้ำ นะครับใกล้สิจุแล้วเหลือประมาณสัก เมตรกว่าๆนะครับ บ่เกินสองเมตรนะครับ ถือว่าสูงนะครับ ถือว่าสูงมาก นี่ครับอยู่ระดับ ของสันเขื่อน นะครับ เป็น เขื่อน หินทิ้งแกนดินเหนียวนะครับด้านนอกสิเป็นหินนะครับหินภูเขา แต่ว่าด้านในสิเป็นดินเหนียวนะครับ นะครับเป็นเขื่อนดินนะครับ นี่ครับ นี่คือสะพานยางไปเลื่อนรับรองนะครับ พี่ครับด้านนี้ก็ได้ขึ้นพี่แหละครับขึ้นมาหอดพี่ นะครับก็ถือว่าปริมาณน้ำนี่สูง นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม นครตะล่อนทั่วนะครับ สวัสดีครับ